เอยโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้นะเซลลพรีเมียมนะฮะลูกค้าจะพามารีวิวพามาปากเข้าใหม่ภายในร้านนะฮะเป็นรุ่น YAMAHA W ห้าสิบห้า R นะครับคันนี้แต่งสไตล์ Enduro มาแบบเต็มๆเลยนะครับพร้อมลุยป่ามากๆเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์แต่งนะครับลูกค้ามือเบรกมือคลัตช์การ์ดแฮนด์ปลอกแฮนด์แฮนด์แต่งนวมนี่คือแบบมาครบเลยนะดูแผงบนนะฮะสวยๆกริบๆแบบนี้เลย ระบบไฟติดครบที่สำคัญนะฮะลูกค้าเลขไมล์อยู่เพียง ห้าพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับเครื่องยนต์เดิมๆแห้งๆ ไม่มีปรับแต่งใดๆเลยนะครับผมมีกัดเครื่องกัดแข็งมาให้พร้อมนะฮะอ่าไฟหน้าสวยๆสว่างๆแบบนี้เลยนะฮะไฟเลี้ยวหน้าหลังแต่งนะครับลูกค้าดอกยางหน้าหลังเนี่ยทางร้านเบิกมาให้ใหม่แล้วนะฮะยังแน่นๆเต็มๆอยู่เลยนะฮะล้อสีดำนะฮะดุมสีดำซี่ลวดสีขาวสวยๆเลยคอท่อใหม่ๆนะท่อเป็นของ เอฟ เอ็ม เอส นะครับผมนะใครได้คันนี้ไปคือคุ้มมากๆและที่สำคัญนะจัดไฟแนนซ์ได้อีกต่างหากนะครับผมนะอาจจะมีริ้วรอยขีดข่วนมาบ้างนะครับตามการใช้งานเลยนะครับลูกค้านะหากใครสนใจนะรีบจะมาจองกันได้เลยเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันนิดนึงนะฮะสตาร์ทง่ายๆเลยครับผมนะทางร้านตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะพร้อมขับขี่เลยนะครับผมอ่าประมาณนี้เลยเครื่องไม่ดังควันไม่ไหลนะฮะหากใครสนใจเจ้าคันนี้นะฮะสามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผมนะยอดดาวน์ยอดผ่อนอยู่ด้านบนเลยนะฮะเจ้าคันนี้นะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะครับผมช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับ